พี่น้องครับขณะนี้ผมมาอยู่กับท่านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็พี่น้องเกษตรกรนะ
ครับ
ของหมู่บ้านที่สิบเอ็ดนะฮะตำบลตะหลังใน อำเภอ
วังน้ำเย็น
วังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้ววันนี้ยังอยู่สระแก้วอยู่นะฮะ
จังหวัดสระแก้ว ครับผม
มาเยี่ยมเยียนท่านผู้ใหญ่มาเยี่ยมเยียนพี่น้องเกษตรกร
ครับ
มารับฟังมาคุยปัญหาหลายๆเรื่อง
ครับ
ทั้งเรื่องน้ำเรื่องวิถี
ครับ
ชีวิตของอนาคต เพื่อความมั่นคงของพี่น้องเกษตรกร
ครับ
คือวันนี้ผมพูดตรงๆผู้ใหญ่ เรารู้ว่าน้ำคือปัญหา ของพี่น้องเกษตรกร เราเดินสายไปแก้ปัญหาเรื่องน้ำไปพูดคุยเรื่องน้ำเยอะแล้ว
ครับ
พอมีทางออก แต่ขณะเดียวกันถ้ามีน้ำก็มีพืชผลทางการเกษตรแต่ปัญหาก็คือเรื่องความมั่นคง
ครับ
ก็คือเรื่องราคา
ครับผม
ต่อให้ มีน้ำถ้าผลิตออกมาเยอะก็เจ๊งหมดเพราะว่าราคาไม่ได้
ใช่ครับ
งั้นวันนี้ ฟัง ในฐานะ พี่วสันต์แล้วกันคือดูท่าทางจะ
ครับ
มีประสบการณ์ทางด้านการเกษตรเยอะพี่ลองเล่าสักหน่อยกัน
คือปัญหาที่ที่เราปัญหาที่ที่เราเจอเนี่ยนะผมไม่ได้นำเกษตรกรเนาะ ไอ้เป้าหมายผมผมผมจะแก้ไขปัญหาเรื่อง ในนามประชาชนนะคือแก้ไขปัญหาของตัวเองด้วยก็หนึ่งปัญหาเรื่องน้ำ
น้ำ
สองก็วางแผนการปลูกสามก็การตลาด
อืม อืม
คือการตลาดเนี่ยมันมันก็รู้อยู่ครับว่าตอนเนี้ยถ้าคุณหมอว่าจะแนะนำเรื่องปลูกหญ้าใช่ไหมครับ
ครับ
ปลูกหญ้าเนเปียเนี่ยผมผมดีมากเพราะว่าเกษตรกรมันลงทุนครั้งเดียว
ครับอืม
มันไม่ลงทุนซ้ำซาก
อืม
พูดถึงมันดีแล้วมีความถ้ามีนโยบายว่า ประกันราคาให้เราหน่อยเออเออกำไรเราไม่ประกัน
อืมประกันกำไรนะไม่ใช่ราคาเหนือกว่าประกันราคานะประกันราคานี่ได้อย่างหนึ่งโอ้โหต้นทุนเยอะแยะเลย
กันกำไรให้เราหน่อย อันนี้ ถ้าคุณหมอทำอย่างเงี้ยนโยบายอย่างเงี้ยผมผมขออนุญาตชาวบ้านก็มีโอกาสเยอะนะเพราะว่าหญ้าเนเปียมันขยายได้เร็วกว่า
ครับ อืมผู้ใหญ่มีประสบการณ์นะ
เออ ผมผมผม
เออโทษทีพี่วสันต์
ผมผมผมเลี้ยงงัวอยู่แล้วเพราะหญ้าเนเปียผมก็ตัดมาให้งัวอยู่แล้วเพราะมันมัน
เลย อ่า พี่วสันต์รู้ยังว่าหน้าในปีทำได้หลายอย่างประสบการณ์นะพี่
ในหลายอย่างมันมันมันมีทำปุ๋ยด้วยทำ แก๊สทำอะไรได้หลายอย่างครับได้ทุกอย่างนะ
ทำได้ทุกอย่างนะทำไฟฟ้าก็พอรู้นะ
ไฟฟ้าได้รู้รู้ครับ
เอออย่างนี้เจอของจริงแล้ว
ที่ลุงมอนรู้จัก เออถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นนะ
ผมไม่ต้องอธิบายเยอะ
ถ้าสมมติเรามีหนี้ก็เป็นเป็นหนี้นะถ้าถ้าถ้านโยบายเนี่ย ถ้าเรามีหนี้อยู่แสนหนึ่งถ้าคุณหมอว่าเนี่ยมันมีความมั่นคงว่าเราซื้อของเราแน่นอน
อืม อืม อืม
ใช่ไหมครับเราจะได้ปลดหนี้ของเกษตรกรได้แต่ปัญหาของเราเนี่ยเนี่ยคือมันมันปลูกลงทุนครั้งเดียว
อืม อืม
มันมีความยั่งยืนก็ถือว่าใช้ได้คุณหมอ
ครับ พี่วสันต์มีที่กี่ไร่
ผมมีสามสิบไร่ครับ
สามสิบไร่นะสมมติว่าอามินี่เท่าไหร่
เอาผมผมนี่มีมีสามแสนนั่นที่ธกสเนี่ย
สามสิบไร่สามแสนนะถ้าปลูกสามสิบไร่สามแสนใช้นี่หมด
อ่า เออหมดโอเคเออ
ปีเดียวนะ แต่ผมกำลังอย่างนี้เนื่องจากว่าผมก็พยายามที่จะไปที่ไหนจะบอกถึงมาจริงๆก็ต้องทำความเข้าใจเกษตรกรนะ
เออ ครับ
อย่าให้กันพื้นที่
ครับใช่
คือผมยังเชื่อเรื่องทฤษฎีเกษตรผสมผสานนะ
ใช่ครับใช่ครับ
การผสมผสานนี่ดีแต่เพียงแต่ว่าอะไรคือตัวหลัก
ใช่
อย่างเช่นถ้าผู้ใหญ่มีพี่วสันต์มีสามสิบ
ครับ
ไปปลูกหญ้าเนเปียภายใต้โครงการรัฐบาล
อ่าอ่าอ่า
ต้องรัฐบาลนะ
อ่าครับผม
ถ้าโรงงานเอกชนทั่วไปนี่ผมไม่รู้นะเพราะพวกนั้นบางครั้งก็หลอกชาวบ้านนะแต่รัฐบาลหลอกไม่ได้
อ่าใช่ครับใช่ ใช่ใช่ถูกต้องถูก ใช่ใช่ครับถูกต้อง
หลอกแล้วมันอยู่ไม่ได้
ใช่ครับผม
งั้นต้องเราต้องศึกษาว่ามันเป็นของจริง
ใช่ครับ
อย่างเช่นสมมติพี่วสันต์มีสามสิบไร่
ครับ
พี่วสันต์ไปปลูกพืชผสมผสานของพี่วสันต์สักสิบไร่ทำนาไว้ด้วย
อ่า ใช่ครับผมทำนาแหล่งอาหารเออ
เผื่อไว้กินเพราะผมยืนยันว่าอนาคตข้าวแพงขึ้น
ใช่ครับผม
แต่ถ้าเราทำไว้กินไม่เป็นปัญหา
อ่าครับผม
อีกยี่สิบไร่จะเป็นรายได้หลัก
ครับ
ผมในนามรัฐบาลให้หลักประกันกำไรนะ
ครับ
คือเอาตั้งแต่ที่ที่พี่วสันต์พูดเลยเรื่องน้ำเราบริหารจัดการให้
ใช่
เพราะรัฐต้องมีหน้าที่ดูแลอนาคตจะเกิด
ถูกต้องครับถูกต้อง
ประปาเพื่อการเกษตรผมย้ำนะ
ครับ
คือผมมาดูของพี่ผมเห็นภาพ
อ่า
แท้งน้ำท่อเดินไปเนี่ย
ครับ
งั้นอนาคตทุกหมู่บ้านจะเกิดระบบประปาเพื่อการเกษตรเพื่อ
ครับ
น้ำผ่านระบบท่อไปทุกที่การเกษตรทุกแปลง
ครับ ครับ
แล้วก็แต่ละแปลงก็จะมีที่เก็บของตัวเอง
ใช่ครับ
อาจจะเอาโอ่งเหมือนอาจารย์ทองก็ได้นะ
ค่ะใช่
แล้วแต่จะทำเป็นแท้งแล้วแต่
ครับ
คุณมีที่กี่ไร่คุณกะว่าจะเก็บน้ำไว้สักเท่าไหร่
ครับ
เพราะผมยังส่งเสริมการใช้โซล่า
ครับ
เพื่อระบบน้ำเพื่อการเกษตร
ใช่ครับ
หรือจะเป็นแก้มลิงยักษ์เก็บน้ำแล้วก็
อ่า
ดูดขึ้นไปเข้าแท้งแล้วปล่อย
ครับ
แล้วแต่ละ แปลงเกษตรเก็บ มีมีที่เก็บของแปลงตัวเองจะเปิดตัวเองของตัวเองเมื่อไหร่ก็ได้อันนี้ไม่ต้องยุ่งกัน
ใช่ ได้ครับ ใช่ครับ
งั้นถ้าเราวางระบบน้ำให้ดี
ครับ
ถ้าพี่วสันต์ แบ่งสักยี่สิบไร่มาทำเนเปียอีกสิบไร่ไปทำนาบ้างเกษตรผสมผสานบ้างก็ว่าไป
ครับ
ระบบเนเปียรัฐรู้ปัญหาจุด ขั้วหัวใจ พี่ทำนาทีก็ไปธกสที
ใช่
ถูกไหมฮะ
ถูกครับ
ทำทีก็ไปธกสทีทั้งกู้หนี้ยืมสินดอกเบี้ยอะไรไม่รู้งั้นไม่ต้องกลัวรัฐและโรงงานจัดให้หมด เพราะเราไม่ต้องการให้เกษตรกรไปเป็นหนี้แล้วเพราะนี่
อ่า
กลายเป็นเอาหนี้ใหม่มากบหนี้เก่ามันก็หนี้อยู่นั่นแหละนี่งั้นจากนี้ไปจะต้องพูดง่ายคือต้องไม่กู้ละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
รัฐลงทุนให้ก่อนเลย
ใช่ครับ
เพราะว่าเพื่อแก้ปัญหา
ครับ
งั้นสมมติพันธุ์ก็ให้
ใช่
น้ำก็จัดการให้ ปุ๋ยก็จัดให้
ครับ
แล้ว แผนการดูแลก็จัดให้เพียงแต่ว่าพี่น้องเกษตรกรบริหารแปลงตัวเอง
ครับ ใช่ครับ
ถ้าเขาบอกว่าให้ลดน้ำเจ็ดโมงเช้าถึงแปดโมงเราก็ต้องทำตามนี้
ครับตามนี้ครับ
ถึงเวลา
เอามาตัดมา
รัฐบาลโรงงานมาจัดให้ตัดให้
มาตัดตัดให้ตัดให้
แล้วก็ให้หลักประกันกำไรจริงๆแล้วผมคำนวณนะไร่หนึ่งเขาจะมีรายได้ประมาณสักสองหมื่นห้าพันนะถ้าคำนวณตัวเลขนะ
ครับ ครับ
ที่คือเราทำมาร่วมสิบปีแล้ว
ครับอืม
แต่เนื่องจากว่าถ้าปล่อยให้เกษตรกรทำเอง มันจะไม่มีหลักประกันจริงเพราะบางคนทำมากทำน้อย
อ่าครับ
ถ้าทำทำตามแผนที่รัฐบาล
อ่า
โครงการรัฐบาลน่ะมันจะมีหลักประกันนะ
ครับ ใช่ครับ
ว่าอย่างน้อย หักลบกบหนี้ต้นทุนปุ๋ยที่ส่งมาให้
ครับ
ทุกอย่างที่ทำให้หมดต้องมีกำไรอย่างน้อย หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
ครับ
แล้วพี่ยังคิดดู
ครับ
พี่มีหนี้สามแสนนะ
ครับ
ปีเศษๆพี่ใช้หนี้หมด
อ่า
แล้วที่เหลือเป็นเงินเก็บต่อไป
ครับ ครับ
นี่คือหลักประกันที่มั่นคง
ใช่ครับ
ถามว่าเอ๊ะทำไมผมกล้ามาพูดสิ่งเหล่านี้ พี่วสันต์ก็รู้เลยว่าหญ้าเนเปียมันทำได้ทุกอย่าง
ใช่ทุกอย่างครับ แล้วแล้วบนปัญหาเนี่ยถ้าถ้ามีความมั่นคงในราคานะ
ยืนยันนะ
ผมถามว่าไอ้ไอ้ช่างวดที่ทำมันไม่งามวะเกษตรกรก็ต้องดูแลของแปลงของตัวเองใช่ไหมล่ะเออก็
อืมเพราะเพราะเพราะแต่ละแปลงจะได้ราคาไม่เท่ากันนะ
ใช่ครับเพราะว่าความงาม
พี่อาจจะได้หมื่นสามหมื่นสี่ต่อไร่บางคนอาจจะได้หนึ่งหมื่นหรือเก้าพันกว่า
ใช่เพราะว่า ใช่ การดูแลไง
อ่ามันอยู่ที่การดูแลผลผลิตใช่
มันมัน ผลผลิตการดูแลไงเพราะว่า
การดูแล
ไอ้มันมีความมั่นคงในในราคาแล้วไงเขาก็ต้องดูแลอย่างดีเอาขี้งัวมาใส่เอาอะไรมาใส่ปรับปรุงดินให้ดีใช่ไหมล่ะดูหญ้าให้ดีไอสารเคมีคงคงไม่ไม่ใช้หรอก
อืม อืมอืม อืมอืม เราจะปลอดชีวิตจะปลอดสารเคมีเลย
คือตัด ใช่เลย
หญ้ามันตายสารเคมี
เพราะ
ใช่
ไม่ได้เลย
ใช่
คือชีวิตเราจะดีขึ้นเรื่องสารเคมีไม่เราไม่ต้องใช้ยาฆ่าหญ้าไม่ต้องใช้สารเคมีก็ไม่ต้องใช้
ดีขึ้น ใช่ ใช่ใช่ถูกต้อง
แค่มีหน้าที่รดน้ำ
รดน้ำให้ปุ๋ยขี้วัวเรานี่แหละขี้วัวก็ขายได้ก็ใส่ตามร่องตามอะไรมันจะได้ง่ายเออผมก็ผมดูลักษณะแล้วเออมันเป็นอย่างนี้
ตาม ตามกำหนด อืม ครับอืมอืม วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาผมก็พยายามเดินสายให้ความคิด
ครับ อืม
อืม
โอ้อ้อยมันปีต่อปีเนาะ
คือ
ไม่คุณหมอปัญหาตามจริงอ้อยเนี่ยมันทำลายสิ่งแวดล้อม
อืม อืม
ผมก็ ผมก็บางครั้งก็มันก็แอนตี้อยู่บางทีบางทีบางทีปัญหาของรัฐบาลก็ส่งเสริมให้ปลูกอ้อยเพื่อจะลดนาข้าว
อืม อืม อืม
ผมเข้าใจอยู่แต่ว่าแต่ถ้าไม่มีทางเลือกพอคุณหมอมาเนี่ย
วันนี้มันเป็นทางเลือกใหม่เลยนะพี่
เออท่านท่านท่านคุณหมอมา
ผมมาพูดอย่างนี้แต่ก่อนเนี่ยผมเข้าใจรัฐบาลก่อนๆเพราะรู้ว่านาเราปลูกเยอะเกินต้องยอมรับข้อเท็จจริง
อืม ใช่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 ครับ
เรามีข้าวเกินประเทศปีประมาณเจ็ด เจ็ดล้านถึงแปดล้านตันข้าวสาร
ครับ
ถ้าคิดเป็นข้าวเปลือกก็คูณสองอ่ะ
ครับ
ก็ประมาณ สิบห้าล้านตันข้าวเปลือกถึงยี่สิบล้านตันข้าวเปลือก
ครับ
แล้วสุดท้ายทำไงก็ต้องให้พ่อค้าไปขายต่างประเทศ
อ่า ใช่ครับ
ทำไงที่จะขายได้ก็ต้องขายราคาถูกๆ
ใช่
เมื่อขายราคาถูกก็ต้องกลับมาซื้อเกษตรกรราคาถูกก็ก็ก็จนอยู่จริงๆจนมาตั้งแต่ผมเป็นเด็กอ่ะจนผมผมโตเป็นผู้ใหญ่ก็ยังจนอยู่เลยเหรอ แล้ววันนี้ผมก็เข้าใจทุกรัฐบาลพยายามหาทางออกเช่น
ใช่ครับ
ลดพื้นที่ทำนา
เออ
ไปทำอ้อยแต่อ้อยปรากฏประเทศอื่นเขาปลูกกันเยอะ
ทำอ้อย ก็ปลูกเหมือนกัน
ประเทศผลิตน้ำตาลประเทศอื่นก็ปลูกกันเยอะสุดท้ายราคามันก็ทรงๆ
ครับ
แต่วันนี้ถามว่าทำไมผมกล้าพูดเรื่องเนเปีย
เออ
เนเปียเนี่ยมันเป็นประเทศมันพืชในเขตโซนร้อน
ใช่ครับ
ประเทศอื่นๆน่ะปลูกได้ไม่ดีเท่าเราแต่ที่สำคัญนี่แม้เขาปลูกได้
อืม
เรามีเทคโนโลยี
ใช่ครับ
อันนี้ผมต้องคุยให้ผู้ใหญ่ฟังเลยว่า
อ่า
เทคโนโลยีในการแปลงเนเปียไปเป็นไฟฟ้าราคาถูกประเทศอื่นไม่มี
อ่า อืม
คือคนไทยคิดได้คนแรกของโลก
ครับ
ในเรื่องนี้
ครับผม
เอาไปผลิตไฟฟ้า อ่ะผมบอกผู้ใหญ่บอกผู้ใหญ่บอกพี่ประสานตอนนี้ค่าไฟเท่าไหร่หน่วย สี่บาทกว่า
สี่บาทกว่าจะห้าบาทอยู่แล้ว
ถ้าผู้ใหญ่ทำโครงการนี้นะแถวหมู่บ้านนี้จะได้ไฟสองบาทห้าสิบ
อ่า
เราคิดดู ถูกลงเกือบครึ่ง
อืม
จะได้ไฟฟ้าราคาถูกลงเกือบครึ่งหนึ่ง
ครับ ครับ
และจะมีโอกาสได้ แก๊สหุงต้มเหลือกิโลละเจ็ดบาท
ครับ อืม
เพราะว่าเนเปียผู้ใหญ่ก็รู้นี่ไอ้พี่ประสานรู้มันทำได้หมด
เออ เออครับใช่ครับ
อ่า
ใช่ใช่ครับมันหมักมันมันใช่มันมัน
มันมันจะทำได้ทุกอย่างเพียงแต่ว่า
มันมันฟางแล้ว กากมันก็มาทำเป็นปุ๋ยทำอาหารสัตว์ได้หมดเลยเออ
มันทำได้ทุกอย่างแล้วเพียงแต่ว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันจะเหนือชั้นกว่าการหมักทั่วไป
ใช่ครับผม
เพราะคนไทยคิด
ครับ
มันจึงทำให้ตอนนี้เรามีช่องทางให้เกษตรกรแล้วอะไรที่ปลูกเยอะ
อืม
จนล้นประเทศนะแล้วขาดทุนนะผมจะให้มาปลูกเนเปีย
ใช่
แต่เราต้องใช้หลักเศรษฐกิจผสมผสานนะ
ครับ
ไม่ให้ปลูกหมดนะ
ใช่ครับใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ไม่งั้นเดี๋ยวข้าว ได้เงินมาต้องไปซื้อข้าวแพงเพราะข้าวมันจะสูงขึ้นใช่อ่าอ่า
จริงจริง
อ่า
คุณหมอ
ถ้าได้แล้วไปซื้อข้าวมากิน
ไม่ คุณคุณหมอ
อ่ามันไม่คุ้มกัน
ข้าว
คุณหมอต้องให้ลงทะเบียนปลูก
ขายนะมันถูกเราซื้อ
อืม
ไม่เกินกี่ไร่เออมันต้องลงทะเบียนมันต้องกำหนดไปเลย
ผมจะ ผมจะกำหนดไว้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะวางแผน
เออต้องวางแผนว่าลงทะเบียนไว้คนละห้าไร่สามไร่
อ่า อ่า
ก็ว่าไป
คือเราเราตั้งใจเงี้ย
เจ้าก็จะอยู่ประมาณสี่
เออ
พื้นฐานที่คุยกับทีมเนี่ยเนื่องจากประเทศจะใช้พื้นที่นี้เยอะมาก
เออ
เป็นสิบเป็นสิบล้านไร่เลยนะ
ครับ
ในการที่เราจะไม่ต้องนำข้าวน้ำมันดิบนะ
อ่า
มันก็เหมือนกับว่าเรามาซื้อเนเปียคือน้ำมันดิบบนดิน
ใช่ครับ
ของเกษตรกร
ครับ
ในการผลิตไฟฟ้าผลิตแก๊สหุงต้มผลิตแก๊ส
อ่า อ่าครับ
แอล เอ็น จี ผลิตอะไรก็แล้วแต่ นี่คือสิ่งที่ที่ผมมาคุยความคิดให้ฟัง
อ่า
อืมแล้วผมยืนยันนะ อ่าทีมงานเนี่ยที่เขาเสนอข้อมูลให้ผมมาเขาทำเรื่องเนเปียมาเป็นสิบปี แล้วทำเรื่องไฟฟ้าคิดวิจัยเรื่องไฟฟ้าจากเนเปียไม่น้อยกว่าห้าปีจนกระทั่งคราวนี้ตอนนี้ไปจดสิทธิบัตรกับต่างประเทศ
อ๋อ
แล้วก็เขายืนยันกับผมว่าต่อไปนี้ประกาศกับเกษตรกรได้เลยว่าถ้าใครทำอะไรขาดทุนทำนาขาดทุนเอามาปลูกเนเปีย เพื่อให้อย่างเนี้ย เป็นหนี้อยู่สามแสนมีที่สามสิบไร่นะผมยืนยันไม่เกินสองปี
สามแสน ครับอืม
ผมกล้าเลยนะ บันทึกคำพูดไว้เลยว่าไม่เกินสองปีถ้า
เออ
ถ้าแต่ต้องห้ามเล่นการพนันห้ามไม่
อ๋อไม่ผมไม่เล่นอยู่แล้ว
<laughs> คือถ้าถ้ายืนยันตามแผนนี้นะ
เออ
ไม่เกินสองปีพี่ใช้หนี้หมด
เออโอเค
ถ้าใช้ไม่หมดผมใช้หนี้ให้จริงๆเพราะว่าเรารู้ตัวเลข
เออ ใช่ครับอืม
เพราะพี่ได้หมื่นถึงหมื่นสี่
ใช่ครับ
ยิ่งสไตล์พี่เป็นคนขยันนะ
ครับ
คนอื่นอาจจะได้หมื่นหนึ่งพี่อาจจะได้หมื่นหมื่นสี่
เออใช่ครับ
สิบไร่พี่ได้แสนสี่คนอื่นได้แค่แสน
ครับ อ่า
พี่เอาสามสิบคูณเอายี่สิบคูณพี่ได้สองแสนแปด
ครับ
พี่ปีแรกพี่ใช้นี่
อ่ะ คุณหมอ คุณหมอถ้าถ้าถ้านโยบายนี้มันเกิดขึ้นมามันไม่มีนโยบายไหนที่จะมีมาสร้างไอ้พืชที่ตัวไหนที่มันมาปลดหนี้ให้เกษตรกรได้มันไม่มีนะเอาผมพูดจริงๆมันไม่ไม่ได้ไม่ได้เข้าข้างท่านนะแต่มันไม่มี
มันไม่มีอดีตไม่มี ครับ
แต่ต้องช่วยกันนะ
แต่ต้องช่วยกันคืออย่างนี้
ต้องช่วยกันนะผลักดัน
ผมผมต้องย้ำนี่ว่าทำไมผมกล้าพูดด้วยความมั่นอกมั่นใจให้คนเพราะนั้นไลฟ์อยู่ด้วย
เออ เออ
คือเพราะทีมนักวิจัยเนี่ยเขาคิดค้นขึ้นมาแล้ว
เออ ครับ
แล้วเขาเชื่อผมผมพูดตรงๆ
อืม
เขามองว่าผมจะช่วยเกษตรกรจริงๆ
ครับ
ถ้าไปให้นักให้นายทุนหรือให้พรรคการเมืองพรรคเดี๋ยวมันเอาไปทำเอง
อ่า
รวยอยู่กลุ่มเดียว
ครับ
แต่เขาต้องการให้ผมเนี่ยเอามาบอกเกษตรกรเพื่อ มันเราจะเปลี่ยนประเทศเรา
ครับ
จากประเทศทำนาเราชอบชอบพูดว่าเราเป็นครัวอาหารครัวโลก
เออ โอ้ครับครับ
แต่ครัวโลกคนทำครัวเจ๊งตลอดตัวไม่ได้ใช่ไหม
<laughs>
อ้าว
จริงนะพี่
พูดดีอ่ะ
เออ
เออครัวโลกอ่ะคนผลิตอาหารอ่ะประเทศเราครัวอาหารของโลกนะแต่คนผลิตอาหารโลกเจ๊งตลอดเป็นหนี้เป็นสินตลอดชีวิตอย่างนี้ไม่ถูก
ใช่ มัน เจ๊งมันมันไม่มีสินเนี่ยมันก็ไม่ไหวนะมันก็ก็
แต่แต่ผมว่าเราเราต้องทำในรูปเราจะลดลง
ครับลดพื้นที่ลง
แต่ก็ มีอาหารเพื่อความมั่นคงนะ
เออครับต้องมีอาหารเอาต้องมีมีมีอาหารกินหลากหลายของเราอ่ะ
คนไทยไม่ต้องกลัวอด ต้องต้องมีอาหารกินหลากหลายแต่ประเทศไหนอยากจะซื้อให้มาขอซื้อ
อ่า ใช่ครับ
เราเราจะผลิตแล้วเก็บสต็อกไว้
ครับ
ใครจะมาซื้อมาขอซื้อเรานะ
ใช่
เราไม่ต้องไปเร่ขายราคาถูกๆแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วส่วนที่เหลือผมจะให้มาปลูกในเปียทำพลังงาน
ครับ
แล้วพลังงานพวกนี้ขายขายต่างประเทศได้ด้วย
ใช่ครับ
งั้นผมถึงบอกว่าทำไมเราถึงมั่นใจว่าให้หลักประกันกำไรนะอย่าพูดเรื่องรายได้
ครับ
หนึ่งหมื่นถึงหนึ่งหมื่นสี่พันบาท แล้วเมื่อกี้ผมคุยกับพี่ถ้าคนไหนขี้เกียจหน่อย ไม่ค่อยดูแลไม่ค่อยลดน้ำ
อืม
มันลดลง มันอาจจะเหลือสักเก้าพันกว่านะ
ครับ
ด้วยหลักการเราต้องเติมให้เต็มหมื่น
ใช่ครับ
เพราะนี่คือหลักประกันแต่ถ้าดูบ่อยๆมันหายบ่อยๆเราต้องตรวจสอบนะ
อืม ใช่ใช่ครับ
อย่างนี้เรายกเลิกสัญญานะ
ไม่ให้ปลูกแล้ว
มันไม่ให้ปลูกนะรอบต่อไปไม่ให้
เออเออถูกต้องถูกต้อง
คือเพราะเราทำงานวิจัยนี่มาเป็นสิบปีแล้วขี้หมูขี้หมาพี่ ไม่ได้เลยครับบอกหมื่นได้แน่นอน
แล้ว
มันเหนือกว่าเหนือกว่า พืชเกษตรทุกตัว
แล้วแล้วคุณหมอครับคือเป็นระบบที่เออเป็นระบบที่เนี่ยระบบเนี่ยรวบรวมผลการผลิตเนี่ยก็สั่งการให้อบตทุกอบตดูแลเกษตรกรได้รวบรวมผลผลิตมันก็เป็นเป็นแนวทางที่จะ
อืม คือตอนนี้ผมกำลังกำลังคิดถึงรูปแบบนี้ผมบอกข่าวให้นิดหนึ่ง
เออมันจะ เป็นเออมันจะเออลองลองดูครับคุณหมอคือผมเสนอดูอ่ะ
คือรูปแบบการลงทุนเนี่ยเนื่องจากว่า
เออ
โรงงานเนี่ยเราจะใช้ เราต้องการให้ประเทศใช้ไฟฟ้าจากหญ้าเนเปีย
ครับ
ไม่ต้องไปนำเข้าแก๊สจากต่างประเทศเพราะวันนี้สงครามแก๊สแพงค่าไฟเดี๋ยวผมบอกนะมันจะแพงขึ้นอีก
ใช่ครับ แล้วแล้วแล้วคุณคุณหมอจะสร้างโรงไฟฟ้าเนี่ยประมาณกี่จังหวัดละโรงหรือยังไงครับดู
เราอาจจะลงไปถึงอำเภอเลยนะ
อ๋อ
คือตรงนี้ไม่ยากเพราะว่าพวกนี้มันเป็นพลังงานสะอาด
ครับผม
ไม่มีมลพิษ
อืม
อ่างั้นไม่มีปัญหาแล้วแนวคิดเบื้องต้นที่ผมคุยกับคนคิดเขาเขาเสนอว่าหนึ่งรัฐถือหุ้น
อ่า ครับ
เพื่อกำหนดนโยบาย
อ่าชาวบ้านก็ร่วมด้วย
สองเราต้องให้นักลงทุนเขาลงทุน
ครับ
ต้องให้เอกชนมาบริหาร
ครับ
ถ้ารัฐบริหารมันโกงกันมันเจ๊ง
อ่า
แต่สำคัญคือต้องให้ชาวบ้านประชาชนมาถือหุ้นด้วย
เออเป็นทุนหุ้นด้วยอ๋ออย่างเงี้ยถูกตรงนี้เออ
อ่าทุกคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยต้องมาถือหุ้นด้วยเพื่อ
ครับครับ ก็คนปลูกหญ้าเนเปียด้วยนะ
ใช่เพื่อจะได้มีรายได้สองทางหนึ่ง
<laughs> ครับ
รายได้จากหญ้า
ครับ
อันที่สองเวลาปันผลประจำปีโรงงานมีกำไรอยู่แล้ว
ครับ
เราก็ได้ปันผลกลับคืน
ใช่
แล้วมันมีอะไรที่ทำให้ไม่ยั่งยืนแล้วต่อไปในชีวิต
เออ
อืม
เออในคิดนี้
อันนี้คือสิ่งที่ที่ผมมาคุยให้ฟังแล้วคุยแบบ
หมอเนี่ยยอมยอมยอมรับว่า เออ
ถ่ายทอดให้คนได้ฟังด้วยเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่ของประเทศ
ครับ ใช่ครับ
อืมอืม
คุณมันคุณหมอตามไม่จริงของเราเนี่ยมัน ความจริงมันมันทรัพยากรเราเหลือเยอะเนี่ยมันเยอะเยอะมหาศาลแต่เรื่องบริหารจัดการเนี่ยยังยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะไอ้ประเทศเราเนี่ยตามเป็นจริงพูดตรงๆนะ
เยอะ เยอะ อืม
มันมันมีมากเกินไปเลยจน ความหมายนะ
มันมันอย่างว่า
มันมีเยอะเกินไปบริหารจัดการไม่ไม่
รัฐบาลไม่สามารถมาช่วยเกลี่ยให้คนจนได้เอง
เอ อมันมันมีเยอะแต่ของแต่ประเทศอื่นเขาจนเพราะขาดแคลนนะของเรานี่จนเพราะมีมากเกินไป
ก็บอกว่าครัวโลกครัวโลก อ่า แล้วบางคนมันได้มากเกินนะเออ
มันล้น <laughs> คุณหมอไม่
ใช่ไหมคนที่บอกครัวโลกแต่คนทำครัวเจ๊งโอ้ไม่ได
เออนั่นแหละมันเป็นมันเป็นปัญหาไง
้ไม่ได้ไม่เอาผมไม่เอาผมไม่ยอมให้ทำอย่างนี้แต่
เออคุณหมอนโยบายนี้ผมผมสนับสนุนนะยังไงก็
คือฝากฝากผู้ใหญ่ด้วยเราได้วันวันหลังถ้ามีโอกาสเจอพี่น้องประชาชนรวมกลุ่มผมมาคุยให้ฟัง
เออผู้ใหญ่ เออ ครับผมเออได้
ใครมีข้อสงสัยทักถาม
ครับ
แต่ผมก็ถือโอกาสคุยพี่ประสานกับผู้ใหญ่ฟัง
ครับ
เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของ มันเป็นชีวิตที่ดี
ใช่ครับ
คือคือพูดง่ายเราเราเราปลูกข้าวปลูกอย่างนี้โอเคพอกินพอใช้มานานแล้วแต่ก็ยังเป็นหนี้เป็นสิน
อ่า ใช่ครับ
ถ้ายังคิดเหมือนเดิมทำแบบเดิมมันก็อยู่อย่างเงี้ย
ครับใช่ใช่
แต่เราโชคดีที่เรามีนวัตกรรม
ครับผม
ถ้าไม่มีนวัตกรรมที่นักวิชาการคิดให้เราผมก็ทำไม่ได้นะ
อืมใช่ครับ
คือประเทศมันจะเจริญได้มันต้องคิดนวัตกรรมมันถึงจะเจริญบังเอิญเราคิดเรื่องนี้ขึ้นมา
ใช่ใช่ อืม
อ่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่เข้ามา
อืม
แล้วของคนไทยคิด
อืม
ปั้งแล้วมันเหมาะกับประเทศเราที่ปลูกหญ้าได้ทั้งปี
ใช่ครับ
แล้วที่ว่าผู้ใหญ่ก็รู้ตัดได้ทุกสองเดือน
อ่า
เงินก็ได้ทุกสองเดือน
ครับ
ทุกสองเดือนทุกสองเดือนเงินก็จะได้มาเรื่อยๆทุกสองเดือน
พลังงานมันก็ลดลงชาวบ้านก็มีรายจ่ายน้อยลงมันก็มันก็
ใช่
เงินเหลือตังค์เยอะมันก็จบแล้วนะหมอมันแก้ปัญหา
ใช่แล้วก็รายได้ผู้ใหญ่พี่ประสานคำนวณได้สามสิบไร่พี่ทำยี่สิบไร่พี่รู้เลยปีพี่ได้เท่าไหร่
เออ เออ ครับ
อย่างน้อยๆพี่ได้สองแสน
ครับ
อย่างมากๆพี่อาจจะได้ถึงสองแสนแปดอยู่ที่การพี่ไปดูแลบ่อย
เออบริหารจัดการ
เพราะทุกคนก็ต้องดูแลแปลงตัวเอง
ครับผม
ก็อย่างที่บอกว่าบางคนเมาอย่างเดียวไม่ยอมไปดูแลไม่ไปรดน้ำ คุณรายได้เหลือหกพันเจ็ดพันเอาละเขาต้องยื่นคำขาดให้คุณนะ
อ่าใช่
ให้คุณต้องไปดูนะ
ใช่
ถ้าไม่งั้นยกเลิกสัญญานะ
ครับ
เพราะ ถูกไหมฮะอ่าถ้าคนไม่ทำตามนั้นแต่เราก็จะให้ให้ครบตามหมื่นตามเงื่อนไขเพราะรัฐบาลต้องค้ำประกัน
ครับผม ครับผม อันนี้ถือถือโอเคครับถือว่าโอเคมากนะคุณหมอ
โอเคไหม อ่า อ่า
ต้องมีกรอบเลยครับ
อ่าใช่
ทุกอย่างต้องมีกรอบไว้
มัน มันมีมันมี ก็มีพืชตัวหนึ่งอ่ะประเทศเรามันยังไม่มีพืชที่ชัดเจนน่ะนะ
วันเนี้ย
ถ้ามีถ้ามีเช่นพืชจะดูชัดเจนหน่อยนะ
ตัวนี้จะเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่ชัดเจนที่สุดเพราะ
เออตัวใหม่เออชัดเจน
มันเป็นพืชพลังงาน
ครับผมอืม
พลังงานเนี่ยจริงอ่ะวันนี้โลกเนี่ยมันมัน ที่หลักๆก็คือเรื่องพลังงานกับอาหาร
ครับ
แต่อาหารเราล้นอ่ะ
ใช่ครับ
เราจนๆเลยอ่ะ
ใช่ครับอืม
<laughs> ล้นเราเราเป็น มีอาหารล้นจนๆเลยนะ
ครับ
งั้นถ้าเราจะเดินในเส้นทางผลิตอาหารอย่างเดียวมันก็ยังจนเหมือนเดิม
ครับ
แต่ในเมื่อเราสามารถคิดค้นผลิตพลังงานได้เราต้องแบ่งส่วนนี้มาผลิตพลังงานเพื่อสร้างความ
ครับ
อยู่ดีกินดีให้กับประชาชนอืม
ครับผม ครับ
โอเคนะ
เอาเอาโอเคเนาะคุณหมอยังไงไปไปแปลงอีกแปลงหนึ่งไหมหรือจะ
อืม ได้ได้วันนี้เลยคุยเอ่ออย่างน้อยถือโอกาสมาคุยในบรรยากาศเนี้ยแต่อันนี้ผมโอเคนะ
เออจะได้ได้เออได้ได้ เออได้นี่ครับ
มันมันมันเขาเรียกอะไรมันเป็นความหลากหลายอ่ะ
ครับ
ถามดูเอ้ย
อ่า
พี่
ทำรายได้ดีไหม
อะไรนี่นี่คุณเจ้าของแปลง
ทำกี่ไร่
ก็ได้ครับ
เจ้าของแปลงเจ้าของแปลง
นี่ของแก
ก็คือโดยเฉลี่ยเนี่ยแปลงเนี้ยต่อต่อต่อรอบเนี่ยสองไร่นี่ก็จะอยู่ประมาณสี่ห้าหมื่นนะครับ
อ๋อสี่ห้าหมื่นบาทต่อต่อกี่
ครับ ต่อรอบครับ
ต่อรอบ อ๋อรอบรอบกี่เดือน
รอบหนึ่งก็ปลูกสี่สิบห้าวัน
อืม
แล้วก็หลังจากสี่สิบห้าวันก็เริ่มเก็บ อันเนี้ยได้แล้วสี่สิบห้าวันเกิน แต่อันเนี้ยยังไม่ถึงครับชุดเนี้ยเพราะว่ามันแซม
อืม อืม อืม
ช่วงช่วงหาเสียงมันก็เลย
อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยว
<laughs> มันก็เลยไม่ได้ดูแล
รอบรอบสี่สี่สิบห้าวันผมผมปัด
เริ่มเก็บแล้วครับ
ผมปัดให้เป็นสองเดือนนะก็ได้มาสักสี่ห้าหมื่นบาท
ครับ ครับ
แล้วปลูกได้ทั้งปีไหม
ชุดนี้จะได้ประมาณสามเดือนเก็บ
สาม
เก็บสามเดือน
แล้วก็ต้องปลูกใหม่ไหม
อ๋อ
แล้วก็
ตัด
ครับตัด ออกแล้วก็ปลูกใหม่
อืม
แต่ ค้างเนี่ย จะได้ประมาณสองถึงสามรอบ
อืม
ครับถ้าขยันทำเร็วนะ
ถ้าสามรอบก็ได้มาสักแสนเศษๆ
ครับ
อ่าถ้าหักหักต้นทุนหักอะไรแล้ว
ก็จะเหลืออยู่ประมาณสี่ห้าหมื่นอย่างน้อยได้ครับได้ได้
ก็ได้นะ อย่างเงี้ยไม่ต้องมาปลูกเนเปีย
ไม่อันนี้ต้องขยันนะครับไม่ขยันทำไม่ได้อันนี้
เออใช่ เออไม่ไม่คืออย่างนี้เรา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 คุยหลักการอย่างนี้นะพี่ประสานนะ
ครับ
ใช่ครับ
คือถ้าเดี๋ยวผมเอาหลักการให้ฟังก่อนถ้ามีรายได้ที่ที่ที่มั่นคงอยู่แล้วนะผมจะเชียร์ให้ทำอย่างอย่างเดิมยกเว้นอย่างคนทำนาเรารู้แล้วเจ๊ง อย่างอ้อยหลังๆก็เริ่มมีปัญหาบ้างยิ่งมันก็มีปัญหาอะไรที่มีปัญหา
ต้อง
นะแต่ถ้าอะไรที่มันมีมีรายได้ที่มั่นคงก็ก็ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอย่างเงี้ยผมดูแล้วอย่างเงี้ยมั่นคง
น้อยมันมันมีคนปลูกน้อยครับราคามันก็เลย
น้อยฮะ
ได้ดี
ดีครับ
ดีอืม
อ่า
แต่ช่วงไหนราคามันตกรายรับมันก็ลดลงธรรมดาถุงสมมติว่าห้ากิโลเนี่ยมันสี่สิบบาท
อืมอืม อืม
เราก็จะมีรายได้น้อยลงแต่ถ้าเหมือนราคาทุกวันเนี่ยตอนเนี้ยช่วงเนี้ยแปดสิบบาทถุงหนึ่งห้ากิโลนะครับ
อืม อืมอืม
ที่ผมขายนะมันก็โอเคอยู่
อืม อืมอืมอืม
พอได้ค่ากับข้าว
อืมอืมอืมอ๋อ
<laughs> ได้ค่ารถ
แล้วปกตินอกจากปลูกฟักแล้วทำอย่างอื่นอีกไหม
ผมก็ทำนาแล้ว
กี่ไร่เอ่ย
นาประมาณสิบสองไร่ครับ
สิบสองไร่โอเค
มันเป็นที่ของแม่ยายแล้วก็ทำกับ
เดี๋ยวเอา อนาคตเอามาปลูกในเปียสิบไร่อีกสองไร่ทำนาไว้กินพอ
ก็
อ่า
อันไหนที่ที่สามารถที่จะมีรายได้อะผมเอาอยู่แล้ว
อืม ได้ดีแล้วเออ
เนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็เพื่อนเพื่อนฝูงแนะนำว่าเออตัวเนี้ยพอได้ค่ากับข้าวนะ เริ่มแรกเลยผมทำมาปีนี้ปีที่ห้าแล้วครับ ผมทำหลายหลายที่ที่
อืม
คลองหินปูนผมก็ทำก็โอเคเป็นสิบแปลงแล้วที่ผมทำมาเนี่ยก็ราคามันก็ถ้าสี่สิบห้าสิบ
อืม อืม แต่สำคัญมีน้ำอ่ะเนาะมีน้ำเราโอเค
ครับ คือปัจจัยหลักคือตัวนี้แหละ
เราต้องมีน้ำอืม
ที่ผมมาลุงแกแบ่งที่ให้ให้ทำเนี่ยแกเห็นว่าผมไม่มีที่ทำแกก็เลยแบ่งให้ผม
อืม อืม
ผมทำของแกเนี่ยปีปีสุดท้ายละ
อืม
ปีที่สามเนี่ยแปลงเนี้ย
อืมอืมอืม
แต่ก่อนผมก็ปลูกมันมันแครอทแครอท
อืม
ปีไหนละช่วงไหนราคามันดีมันก็โอเคอยู่
ครับอืม
ครับพอช่วงไหนที่มันไม่มีราคาก็ ปลูกเยอะช่วงช่วงที่ปลูกเยอะราคามันก็จะตกทีนี้ก็มีแต่วัว
อืมอืม อืมอืม
วัวที่กิน
อืมครับอืม
<laughs> ราคาสองบาทคนงานวันหนึ่ง สามร้อยห้าสิบ
ครับ
มันไม่ balance กันคือทำ
อืม
ถ้าสมมติว่าเราปลูกไว้แล้วเนี่ยก็ต้องขุดขุดออกขายให้
อืม
เพราะว่ามันไม่ต้องขนย้าย
อืม
ถ้ามาล้างมาขนย้ายอีกมันก็ค่าใช้จ่ายมันก็เพิ่มครับ
ค่าใช้จ่ายเยอะอืมอืมก็
แต่ตัวนี้มันมันดีแม่ค้าเขามารับถึงบ้านแต่ราคามันถึงจะก็พออยู่ได้ครับ
อืม อืม อืม
โอเค
แต่ก็ดีนะผมให้พี่น้องได้เห็นนี่คือ อ่าฟัก
ครับผลผลิต
ผลผลิตเริ่มออกนะอ่ากำลังเริ่มออก
กำลังเริ่มออกครับ เนี่ยตรงเนี้ย
อืม
กำลังเริ่มออก
อันไหนอันไหนทำได้ทำ
อ่า เอออันไหนทำได้ทำนะ
เนี่ย
คืออย่างนั้นเราต้องยืนบนฐานของการทำแบบผสมผสาน
ตัวเนี้ย เดือน
อืม
ตัวนี้เดือนตัวนี้สองเนี่ย
อ่า ที่ไหนฮะเจ้าของแปลงมายืนตรงนี้ด้วยกันถ่ายรูปด้วยกันหน่อยอืมคืออ่าแต่แต่แต่ต้องทำผสมผสานด้วยนะ
อยากเจอหญ้าเนเปียเหรอ
ครับ
อ่า
มันก็รายได้เรามันก็ต้องอยู่กับผสมผสานนะครับเพราะว่าได้กินอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งเราก็ต้องช่วงนึงมันก็ต้องไม่ได้ใช่
อืม อืมน่ะ เดี๋ยวรอ รอพวกผมได้มาดูแลนโยบายตรงนี้จริง
ที่น้อยก็ปลูกตามน้อยใครมีที่มากก็ปลูกไป
ๆอืม อ่า
มานี่หน่อยมานี่หน่อย
อืม
มา นี่มานี่หน่อย
ใช่แล้วอ่า
มานี่มานี่ใกล้ๆผม
มา พูดแต่ซิอ่าอ่ามาตรงนี้นี่นี่ตรงนี้อ่ายืนอ่าอ่า
นี่เอานี่นี่ เป็นไงฟังแล้วเป็นยังไงฟังแล้วเป็นยังไง
อ่า ฟังเรื่องนโยบายในเปียเป็นไง
ครับผมถือว่าดี
อืม
ดีเพราะว่ามันไม่มีใครจะมาทำแบบนี้
อืม
ครับผม
อืมแบบนี้เป็นเป็นยังไงแบบเนี้ยคืออะไร
แบบนี้ผมถือว่ามันโอเคเพราะว่า ถ้าถ้าถ้าเขต สระแก้วเนี่ยมันมันหญ้ามันโอเค
อืมปลูกได้
เพราะว่ามันแปลงอยู่ข้างบ้านผมน่ะมันเยอะแต่ทีนี้ผมให้วัวกินหมดแล้ว
อืม อืมอืมอืม
มัน มัน
แต่
ใน
มันมัน
ตอนนี้ก็คือ
เปียนี่แหละ
ทำไม่ยากมันทำไม่ยาก
กู้ก็ไม่ต้องกู้นะ
ครับ
อ่ากู้ไม่ต้องกู้ไอ้ปุ๋ยยา
ไม่ต้องลงทุนอีก
ไอ้ปุ๋ยไอ้คือไม่ต้องลงทุน
ครับครับครับ
ปุ๋ยก็เอามาให้ไม่ต้องเจอยาฆ่าแมลงด้วยยาฆ่าหญ้าก็ไม่ต้องเจอ
ครับครับ
ถ้าสำคัญคือมีหลักประกันกำไร
ครับ
อ่า
เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือคือคนจนๆอ่ะเขาจะได้ลืมตาได้บางคนมีที่อยู่สองไร่สามไร่ก็ได้เอามาปลดหนี้
อืม อืม ผมถามพี่พี่เคยทำนา
ครับผมผมทำนา
เคยเคยทำอ้อยไหม
ทำตลอดนะครับทำทุกปี
ผมทำอ้อยอยู่สองปีเจ๊งเลย
อ่า มามันมันเคยทำไหม
ไอ้แปลงแปลงน้อยมันทำไม่ได้
มันอะเคยทำแต่แต่
อ่า
ถ้าถ้าที่น้อยมันทำมันจะไม่มันต้องเป็น
บางปีที่ราคามันได้มันก็โอเคบางไหนไม่ได้ก็จบ
ยี่สิบสามสิบไร่มันถึงจะไปไปรอด
ถ้าหักหักลบกำไรแล้วเนี่ยหักลบหักต้นทุนหักกำไรแล้วถ้าเทียบกับเนเปียกำไรหนึ่งหมื่นถึงหมื่นสี่กับพวกเนี้ย อันไหนเดียวกัน
ครับ เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบมันมันมันเป็นปีแต่อันนี้มันเป็นสองเดือนตัดที
อืม สองเดือนสองเดือนอืม
เป็นเดือนกับเป็นปี
มันก็ได้เยอะกว่า
ได้แต่ถ้าคิดเป็นปีแล้วเนี่ยเขาให้หลักคุ้มครองที่หนึ่งหมื่นนะ
ครับ ครับ
กำไรถ้าถ้ากำไรไม่ถึงหมื่นเขาจะช่วยแต่มันเกินหมื่นอยู่แล้ว
มัน ผมว่ามันเกินอยู่แล้วล่ะ
อืมอืม
ไร่เดียวเนี่ยแค่สามเดือนมันก็ได้แล้ว
อืมอืม
หมื่น
อืม
ถ้าถ้า ถ้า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 เป็นมันอ่ะจบ
อันเยอะไปเยอะไปสาม
เอาจริงๆ
สามสามเดือนหมื่นนี่เยอะไปนะพี่
แปลงนี้ผมปลูก
แค่แค่
อ่า
แครอท
แค่แค่เอาแค่ง่ายแค่สิบบาทนี่กะ
ปลูกแครอทก่อนเนี่ย แปลง
ผมว่า
อืม
แรกผมเลย
โอเค
อืมอืม
ลงครั้งแรกเลยนะ
เพราะในเปียมัน
ครับ
เนี่ย
มันปลูกได้เร็ว
ครับอืม
แปดหมื่น
ถ้ามีน้ำน่ะจบเลยง่าย
อืมอืมอืม
รอบเดียวนะขายได้แปดหมื่นตอนนั้นราคาแปดบาท
ปุ๋ยก็ไม่ต้องเท่าไหร่เพราะดิน
ครับ
เนี่ยแค่จาก
พื้นเขตบ้านเรามัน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 สมบูรณ์อยู่
จากบวบมาสู่บวบ
อืมอืมก็เหมาะกับการปลูกนะ
ขายได้แปด
ครับ
อ่า
แต่นี่พอแปลงหลังมา
ก็ ครับ
รอบหลัง
ก็
แค่สองบาท
งั้นเราปิดไลฟ์นะครับ
ครับ
อ่าถือโอกาสมาพูดคุยมาเยี่ยมเยียนพี่น้องเกษตรกรวันนี้อีกวันหนึ่งเรามาดูปัญหาเรื่องน้ำ ดูแนวคิดเรื่องน้ำ ดูเรื่องเกษตรผสมผสานแล้วผมก็ถือโอกาสมาคุยเรื่องเนเปียให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่นี้ฮะโดยท่านผู้ใหญ่บ้านพี่ประสานแล้วก็แกนนำเกษตรกรของของหมู่บ้านฮะช่วยช่วยกันคุยต่อนะ
ครับผม
บอกผมหมอวรงค์
ครับผม
จากภาคไทยภักดีนะฮะมาเยี่ยมเยียน
ครับครับ
ครับยินดีครับอ่าเราลาเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมดีๆ ของพวกเราไทยภักดี